จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ครัวบ้านนอกกินแซ่บพามากินผัดหมี่ซั่วนะจ๊ะ <laughs> อันนี้มีข้าวจี้หมายหนึ่งจ้าซื้อมาจากตลาด ผัดหมี่ซั่วผัดเองนะจ๊ะ น่ากินมากเลย <laughs> แล้วก็มีต้มจืดวุ้นเส้นด้วยจ้ะ ไว้สดน้ำคล่องคอจ้ะ จ้าก่อนกินก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะจ๊ะ ที่คอยเป็นกำลังใจติดตามให้ ขอบคุณมากๆเลยจ้า มาจ้า เรามากินกันเลยจ้า <laughs> สดน้ำก่อน <laughs> อืม ต้มจืด ต้มจืดวุ้นเส้นนะจ๊ะ ผัดหมี่ซั่วง่ายๆจ้ะ ใส่เห็ดหอมเลยจ้ะ อืม อืม เอาไว้สดน้ำคล่องคอดีจ้ะ <laughs> เห็ดหอม อืม อร่อยดีจ้ะ นานๆกินที <laughs> กินผัดหมี่ซั่วต้องมีต้มไม่สดน้ำด้วยจ้ะ เพราะมันแห้งแล้วจ้ะ ทำให้ฝืดคอ อืม อร่อยมากเลยจ้ะ วันนี้มาในแนวจืดนะจ๊ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อยเท่าไหร่เลยจ้ะ ช่วงก่อนๆยังได้ลงเกือบทุกวันวันต่อวัน ช่วงนี้ยากจ้ะ ต้องดูแล เอ่อ ร้อยดอกไม้อะจ้ะ ร้อยมะลัย ช่วงนี้ยากงานไล่ นี่ก็รีบกินนะจ๊ะ เพื่อที่จะไปร้อยมาลัยต่อ ถ้าตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องช้า อย่าว่ากันนะจ๊ะ จะตอบแน่นอนนะจ๊ะ ข้าวจี่ อื ม แซ่บดีจ้ะ อืม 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 จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้านะจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า